เคยถามตัวเองว่าเป็นอะไรนะถึงจะเป็นอาการแบบนี้ ตรงใต้ราวนมซ้ายมันจะรู้สึกจี๊ดเหมือนโดนอะไรมาทิ่มแล้วมันจะจุกแบบตันตรงคอแล้วก็จะหน้ามืดเหมือนจะวูบอย่างนี้มันมีไข้สูงแล้วก็เวียนหัวแบบบ้านหมุนเลยลูกก็เลยให้ไปโรงพยาบาลหมอเขามาตรวจแล้วก็คุณป้าทำไมหัวใจเต้นผิดปกติแล้วก็ได้เอ็กโคก็มาตรวจเจอว่าเป็นหัวใจตีบจริง พยาบาลจังหวัดเดินเรื่องให้มาที่นี่จ้ะมาเตรียมตัววันหนึ่งมาวันที่6ก็ผ่าตัดวันที่7กลัวค่ะแต่ก็ผ่าตัดก็อยู่ไม่ผ่าก็เจ็บประมาณกัน ผ่าแผลเล็กตรงหน้าอกใส่ลิ้นหัวใจโลหะหรือลิ้นหัวใจเทียมต้องดูแลแบบต้องกินยาต่อเนื่องตลอดชีวิตมันจะได้ไปละลายที่ไม่ให้เกาะลิ้นหัวใจที่เปลี่ยน2 อาทิตย์ก็เดินได้แล้วอ่ะทำกายภาพบำบัดทุกวันค่ะก็ไม่ยากนะคะเพราะว่าก็อยากหายนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ ที่คุณหมอให้ชีวิตใหม่ดีใจมากคุณหมอพยาบาลดีทุกคน ที่ให้ชีวิตใหม่กับป้า ขอบคุณค่ะ